สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ปายนะครับ แล้วก็ นี่ครับเป็นบรรยากาศริมน้ำนะฮะ ได้ยินเสียงรถไหมครับผมอยู่บนสะพานคอนกรีตนะฮะเป็นสะพานเนี่ย สะพานคอนกรีตขนาดใหญ่สะพานหลักที่เป็นเส้นทางข้ามเมืองปายครับ ด้านนู้นจะเป็นทางตำบลเวียงเหนือนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นลำน้ำปายนะฮะ ทางถนนคนเดินอะไรต่ออะไรอยู่ด้านนู้นนะครับที่เป็นย่านที่พักอะไร อันนี้เป็นรีสอร์ทครับมี ทุ่งดอกไม้สวยทีเดียว ช่วงนี้น้ำเยอะครับน้ำเยอะมาก ลำน้ำปายก็เต็มเปี่ยมนะครับเป็นเดือนต้นเดือนกันยายนก็น้ำเยอะหน่อย ฮะ ด้านนู้นก็เป็นถนนที่ไปทางโรงเรียนปายวิทยาคารนะครับ แล้วก็เป็น ถ้าตรงไปถึงแยกไฟแดงนู้นนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปที่ ถนนคนเดินปายนะครับ นี่ครับ ก็อีกด้านหนึ่งของ ลำน้ำครับตรงนี้สายไฟกับ อะไรจะสายไฟสายโทรศัพท์ระยงระยางเล็กน้อยครับ บรรยากาศก็ยังสงบครับด้านนี้โอ้มี เหมือนนกเอี้ยงเลี้ยงควายเฒ่าอยู่ด้วยแต่ว่าจริงเป็นวัวนะฮะ เป็นนกเอี้ยงเลี้ยงวัวเฒ่า ครับก็ทิ้งท้ายไว้ที่นี่ครับ เมืองปายครับ